ตโนเอวังตวังตโยโหชยันตุเสมังคะเลอปะชิตปัลลังเกสีเตปะไลโปคะเลอภิเสเกสาภภูทานังอาคาปาโตปโมสุนาคาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุมโนสุโหโตสุยิ
สาธุ
มัจจาริสุภราคินัง
เย็นเลย
งานนี้ถ้าไม่ได้น้องพุทธางานไม่สมบูรณ์นะ
คินังมโน
อ๋อ ต้อง คนสวดเยอะๆนะ
ปราคิเนสาธุ
อ้าวให้คนสวดเป็นเด็กดี เดี๋ยวมารับรางวัลเจริญรุ่งเรืองในอนาคต เป็นลูกที่ดีนี่ของคุณพ่อคุณแม่นะ สาธุสาธุ
เอวังตวังตโยโหชยันตุเสมังคะเลอปะชิตปัลลังเกสีเตปะไลโปคะเลอภิเสเกสาภภูทานังอาคาปาโตปโมสุนาคาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุมโนสุโหโตสุยิ
สาธุ
มัจจาริสุภราคินัง
เย็นเลย
งานนี้ถ้าไม่ได้น้องพุทธางานไม่สมบูรณ์นะ
มโน
อ๋อ ต้อง คนสวดเยอะๆนะ
ปราคิเนสาธุ
อ้าวให้คนสวดเป็นเด็กดี เดี๋ยวมารับรางวัล
ตวังตโยโหชยันตุเสมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเตปะไลโปคะเลอภิเสเกสาภภูทานังอาคาปา
น้องซุปเปอร์เทนนะเนี่ย
สุนาคาตังสุมังคลังสุป
จังหวัดเชียงราย
สุมุตังสุโนสุโหโตสติทังธรรมจาริสุปราคินะกายกรรมังวาจากรรมังปราคินะปราคินะมโนกัมมังปณิทิเตปราคินะปราคินะนิกตาวานะคันตเทปราคิเน
เงินแท้
น้อง
น้องนี่ดังนะซุปเปอร์เทน
ใช่แล้วซุปเปอร์เทนชยันโต
ยอด
ใช่แล้วพระสงฆ์ได้ตรงนั้นจะพรมน้ำมนต์ให้แล้วกันนะเอา ลืมไปเลยแหละเดี๋ยวให้น้องพุทธา จะสวดชยันโตและอาตมาเป็นคนพรมน้ำมนต์แทน ทำหน้าที่แทนพระสงฆ์ทั้งวัดเลยนี่
น้องมา
เอา
เดี๋ยวเอานี่
สวดหน่อยสวดหน่อย
ชยันโตนะ
ยันโต ตอนนี้น้องซุปเปอร์เทนน้องซุปเปอร์เทนนะคะ
ชยันโตเลย
พยันโตเลยเอามา
ชยาโตโพธิยามูเลสากยา
โอ้ยดูซิมา
สามรอบนะสามรอบจนหลวงตาจะไปพรมหมดอ่ะ
หันหน้ามาทางนี้ลูก
น้องหันหน้ามานี่
สุโนสุโหโตสุยิทังธรรมจาริสุปราคินังกายกัมมังวาจากัมมังปราคินังปราคินังมโนกัมมังวณีคีเตปราคินาปราคินาทิกตวะพันตเท ปราคิเนชิอาโตโพธิยามูเลสากยานาทิวาตโนเอวังตวังชโยโหชยสุมังคะเลปราชิตปัลลังเกสีเตปราโตคะเลอภิเสเกสาวพุทธานังอาคาปาโต โมนติสุนาขาตังสุมาคลังสุภาพาตังสุโหริตังสุโรสุโหโตสุยิทัสสามจาริสุทังกินะกายกัมมังวาจากัมมังปรากินะปรากินะมโนกัมมังปณิทิเตปรากินะปรากินะ ทิกตาวานาคันตะเทปราคิเนเชยันโตโพธิระมูเลจากยานาอันทิวาตโนเอวังตวะปตโยโหติยังสุเนมังคะเลอัปราหิตปัลลังเกสีเตปะทวิโปคะเลอภิเสเกตาพพุทธานังอาคาปาโตปโมรติสุนาคาตังสุมาคลังสุปภาตังสุโหริตังสุโนสุโหโตสุยิทังพามจาสุภา
เสียงจริงตัวจริงนะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ
วาจากัมมังปราคินังปราคินังมโนกัมมังปณิทิเตปราคินาปราคินานิกตวามาตเทปทาคิเนสาธุ
สาธุ
พรมน้ำมนต์นะต้องพรมน้ำมนต์หลวงตาลืมไปเลยเนี่ย เอาบาตรน้ำมนต์มาให้หน่อยเร็ว ลืมพรมน้ำมนต์ไป เดี๋ยวขออีกรอบหนึ่งนี่มันหมด ลูกถูกก่อนลูก เอ้ยหลวงตาไม่ได้ติดปัจจัยมาเลย เดี๋ยว